คำว่าอดทนเนี่ยหมายความว่าทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ไม่ว่าจะมีแรงกดแรงดันหรืออะไรมารอบทิศทุกทิศทุกทางทั้งหลับทั้งตื่นนั่งนอนยืนเดิน ทน หมายความว่าเราต้องสู้ สู้ในการสร้างความดี สร้างบุญสร้างบารมีให้มันครบถ้วน บริบูรณ์ อย่าไปท้อแท้ หรือได้ฟังใคร มาพูดยุนั่นแย่นี่ให้เหตุผล ดู สมจริงสมจังน่าเชื่อถืออะไรเพี้ยนไปซะแล้ว ไม่เอานะจ๊ะเราต้องเป็นตัวของเราเองเราต้องเป็นผู้นำเขา ที่จะไปสู่เส้นทางแห่งความดีเนี่ยอย่าให้เขานำเรา เราต้องหัวเราะเยาะพญามาร อย่าให้พญามารหัวเราะเยาะเรา